แต่ว่า
อืม
อันนี้คือจะแนะนำตัวว่ารุ่นมันรุ่นอะไรไง
เริ่มละ
อืม
ก็มันเป็นซาตาเก้รุ่น KDR โอเค ถ่ายให้เอาว่าถ่ายให้คนเขารู้ว่ามันคุยยังไงนะไม่รู้โอเคปะทั้งสองกล้องเลยนะ ก็ให้ดูระบบก่อนจะต้องแปลภาษาให้ไหมเนี่ยจริงๆดูเดี๋ยวไม่ต้องใช้ภาษานะแค่มองในสัญลักษณ์ก่อนผมสอนมองในสัญลักษณ์ก่อนนะถ้าตัวเครื่องนี่คือตัวเครื่อง
อืม
ตัวเนี้ย
องศา
องศา C HR
ชั่วโมง
ชั่วโมง แค่นี้พี่ใช้2ตัว
อืม
ที่เหลือเนี่ยเป็นแค่ตัวนี้เป็นตัวไฟเข้าตัวนี้เป็นตัวน้ำมัน
อืม
นะครับเอ๊ะปลั๊กไฟไปไหนวะ ปลั๊กไฟไปไหนวะ ลืมปลั๊กไฟ ไหนปลั๊กไฟอยู่ไหนอะ หญิงปลั๊กไฟไว้ไหน ปลั๊กไฟมันเป็นปลั๊กแบบนี้มาแล้วนะ
อ่า
ก็คือเป็นปลั๊กญี่ปุ่นมาแล้วนะครับปลั๊กแปลงมาแล้ว เป็นไฟบ้านแล้ว ไฟ220โวลต์ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับพี่พยายามเอาตัวปลั๊กไปเสียบพี่มีตัวเช็คแอมป์ด้วยก็ดีนะครับ มีตัวเช็คแอมป์มาเพราะตัวเครื่องมันเป็นดิจิตอลมันไม่มีขึ้น
อืม
ถ้าไม่มีตัวเช็คแอมป์พี่จะอ่านค่ะมันพี่จะคุยกับเขารู้เรื่องหน่อย
อืม
หรือไม่พี่มีแอมป์รวมก็ได้พี่มีแอมป์รวมมา
อะไรอะ
ตัวเช็คแอมป์อ่ะ
เป็นไอ้นั่นเหรอไอ้ตัว clamp มาเหรอมิเตอร์เหรอ
ไม่ใช่ตัวเช็คแอมป์หมายว่าเวลาเสียบไฟเสียบจะรู้ว่ากินไฟกี่แอมป์ ตัวเช็คแอมป์ไฟฟ้าไอ้ดิจิตอลที่เป็นตัวเลขเคยเห็นไหมตัว100 กว่าบาท
เคยเห็นอยู่ไอ้ตัว clamp มันนะอืม
ไม่ใช่ตัวนั้นนะหมายถึงว่า
อ่า
เรามีปลั๊กเบรกเกอร์ตัวนึง
อ่า
แล้วมันก็พอเราเสียบไปเสียบปุ๊บไม่ต้องแคมมาคือเนี่ยตัวเนี้ยปลั๊กเบรกเกอร์
เข้าใจละ มันเป็นเหมือนไอ้นั่น
ถ้ามีมันก็จะง่ายไม่มีก็จะง่ายหน่อย
ใช่ อืมมันก็จะเห็นใช่ไหมเหมือนตามเครื่องไอ้นั่นใช่ไหมเครื่องสีข้าวอะ
ใช่เหมือนเครื่องสีข้าวจะมีเอ็มแคปเอ็มอันนี้วางสูงเลยนะ
แล้ว ใช่ ระวังหล่นนะครับ
เอียง
วางสูง
ต้องวางตรงนี้ตรงนั้นมันมีทุบเป็นถุงนิ่ม
ไปไหม
เหรอ
ๆเดี๋ยวผมซื้อมาติดเอาก็ได้แอมมิเตอร์
ถ้ามีก็จะนั่นง่ายหน่อย
แอมมิเตอร์ใช่ต่อไปข้างเดียวใช่ไหมล่ะเส้นเดียว
ใช่
ต่อเส้นบวก
ตัวนี้เป็นวาล์วเปิดน้ำมันนะเหมือนปกติปิดเปิดทั่วไปเนาะ สูงไว้ครั้งเดียวพอมันดูดเข้าได้ก็ได้แล้วพี่นะครับ
อืม
ก็อธิบายก่อนตัวเครื่องเนี่ยพี่เช็คก่อนนะหลักก็มี ตัวนี้ตัวเหลืองเป็นตัว reset นะครับตัวเนี้ย50 15 20 25มันคือชั่วโมง พอเดาถูกใช่ไหม ถ้าตัวเนี้ย10 20 30 60ตัวเนี้ยครับตัวเลขมันจะเป็นลงท้ายที่10ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมส่งมาให้ไลน์นะไม่ต้องอ่านนะไม่เป็นไร
โอเค
อันเนี้ยเป็นความร้อน
อ่า
ตัวนี้ ตัวเบอร์5เบอร์แดงนี่คือสตาร์ทหัวน้ำมัน นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเปิดระบบ เอาไฟที่มาอย่าง
เสียบตรงไหนอ่ะ
ไม่ขึ้นเลย
ไม่เสียบเลย อ๋อยังไม่ได้เสียบ
อ๋อพี่เสียบเลย
ถอดปลั๊กไว้ โอเค อืม
เนี่ยครับก็คือมันมีปุ่มแค่1 2 3 4ปุ่ม กดปุ่มนี้เนี่ยขึ้นแล้วเห็นไหมชั่วโมงมันตั้งไว้ที่6ชั่วโมงนะผมต้องให้ดูนะปุ๊บลงแล้ว
อ่า อ๋ออืมอ๋อ
นี่ขึ้นนี่คือชั่วโมงเห็นไหม
โอเคโอเค
ถ้าเราหมุนตัวนี้ปุ๊บเห็นไหม ปุ๊บปุ๊บมันจะเพิ่มไป40 50 60เห็นไหม
อืม
มันจะขึ้นที่อุณหภูมิเห็นไหมถ้าเราไม่ตั้งมัน
อ๋อนี่อุณหภูมินู่นชั่วโมงโอเค
ใช่ถ้าเขาไม่ตั้งเราจะตั้งเองนะครับ เห็นไหมตัวนี้มันจะขึ้นคือให้ดับให้สันนิษฐานอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม อืม
ตัวนี้กด reset นะครับ
อืม
ตัวนี้หัว burner นะครับ burner น้ำมันนะครับผมตัวจุดจะอยู่ด้านล่างนะฮะ ตัวปั๊มติ๊กจะอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคตัวนี้คือตัวเตา แล้วก็ตัวคันโยกตัวนี้นะครับตัวคันโยกตัวนี้เป็นโยกตัวพลิกข้าวนะครับตัวพลิกข้าว ตัวนี้คือเป็นโยกตัวปล่อยข้าว เปิดปิด
อ่า
ตัวนี้มอเตอร์ดูดฝุ่นดูดแกลบดูดข้าวลีบนะครับ
อืม
แล้วตรงนี้จะมีสวิตช์พัดลม
อืม
เราจะกดไม่ได้ถ้าเราไม่เปิดระบบ ต้องเปิดระบบก่อนคือปลดตัวเขียว
อืม
นะ เนี่ยติดแล้ว พอติดพัดลมตรงนี้ก็จะติด พอติดเสร็จปุ๊บเราเปิดพัดลม พัดลมแล้วอีกข้างหลังติดไหม พัดลมติดแล้ว ดูง่ายๆครับพี่ดูเนี่ยสวิตช์เซนเซอร์พัดลมเนี่ย ตัวนี้คือสวิตช์เซนเซอร์พัดลมเห็นไหม
อ๋อ โอเคโอเค
ตัวนี้เป็นตัว safety พัดลม safety เตาด้วยถ้าพัดลมไม่ติดเตาจะไม่ติด
อืม อ๋อ
ถ้าลมรั่วเตาก็ไม่ติดลมรั่วคือลมปริมาณลมไม่มากพอถ้าเกิดว่าไม่งั้นเตามันจะไม่ติดเพราะว่ามันเดี๋ยวมันเผาตัวมันเอง ถ้ากดปุ๊บ เห็นไหมปุ๊บติดแล้ว
อ๋อ
นะครับติดเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มเราตั้งเวลาเราตั้งเวลาก่อนเราตั้งไว้
อืม
10 ชั่วโมงเข้าผ่าน10 ชั่วโมงตั้งแล้ว เครื่องยังไม่ครบต่อไปความร้อนเราว่าความร้อนที่ สัก50 นี่ฮะสัก50ใช่ไหมพอตั้งตามแนวนะปุ๊บตัวท้ายตัวนี้กดปุ่มสตาร์ท ไฟนี้จะขึ้นเห็นไหม
อ่า
มันคือเริ่มแล้วมันจะเช็คความร้อนแล้วตัวความร้อนจะขึ้นอยู่ตรงนี้
อืม
จะมีแดงๆอยู่
อืม
เดี๋ยวดูว่ามันติดไหมถ้ามันไม่ยอมติด พอมันเริ่มกระพริบนะคือปั๊มติ๊กทำงานแล้วปุ๊บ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 แล้ว
ใส่น้ำมันนะ
ใช่จากน้ำมันนี่เราจะโชว์ 10.2 ชั่วโมง เราทำงานเองแล้วก็ตัดภายใน 10.2 ชั่วโมงก่อนตัดเขาจะตัดน้ำมันก่อน
นะ
รูปนะไฟแดงติดเลยครับ
อ่า
นะ
อ๋อไปแก๊สนะนะอ๋อ
เนี่ย มันก็จะติดแล้วไหม
ครับ
อันนี้ติดเองเห็นไหม
อ่า
อันนี้ติดเองแล้วคือมันติดเองด้วยอัตโนมัติแต่คราวนี้ผมกันพลาดว่าถ้ามันไม่ติดพี่ใช้นี้พี่ใช้เป็นมั้งหมุนมันเนี่ยปุ๊บกด
เราต้อง อ๋อโอเค
เนี่ย
โอเค
แค่นี้ ติดแล้ว จบ
อืม
คือมันติดแหละพี่แต่เขาเรียกว่า
เดี๋ยวมันไม่ติดเนาะ
กันชัวร์ น้ำมันมันจะไม่เสียนะครับ
อืม
มันก็ติดปุ๊บพี่ก็ไม่ยุ่งมาแล้ว
อืม
นะครับถ้าเกิดว่า
แต่ต้องใส่น้ำมันให้มันพอใช่ไหมให้มันเต็มไหม
ตรงไหนเลย
ตรงนู้นนะถังน้ำมันอ่ะ
อ๋อมันมีขีดมันอยู่พี่เล่นเกตามนั้นเลย
หรอ อ๋อ
นะครับน้ำมันคราวนี้คือถ้าเกิดว่ามันติดเนี่ยเพราะว่าเราผสมที่ผมบอกถ้าพี่ไม่ผสมเพียวๆก็ได้ที่พี่สะดวก ใช้ได้แต่ใช้ตัวนี้ช่วย
อืม
ถ้าผสมมันจะติดตลอดติดง่ายติดง่าย
ติดง่าย 70 30โอเค
70-30จะง่ายกว่าแต่ว่านี่คือให้พี่แหละการชัวร์ไว้
ไอ้เบนซินที่ใช้อะไรอ่ะ
95
95ก็ได้
95 95 เดียวพี่
95ก็ได้โอเคโอเค
95กัน95กันเดียว
อ๋อโอเค
โอเคนะเอาง่ายๆเอาตัวข้างใน
อ่า
ตัว error ทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวผมแปลให้อีกทีหนึ่ง
อ่าได้
เดี๋ยวนะผมแปลให้อีกทีหนึ่งหลักๆก็คือ88เลข8เนี่ยถึง8เนี่ยนะ
อ่า
มันเกี่ยวกับตัวหัวเตาหมดเลย
อ่า
ถ้าตัว70 60ขึ้นไปเนี่ยเกี่ยวกับระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ
อืม
เซ็นเซอร์พวกลมเซ็นเซอร์พวก
อืม
เซ็นเซอร์ลมเซ็นเซอร์ตัวข้าวติดเซ็นเซอร์มอเตอร์
อืม
heat
อืม
นะครับจะเป็นอย่างนี้ อุณหภูมิดูอุณหภูมิแล้วอุณหภูมิจะขึ้น เวลาจะทิปอุณหภูมิทีหนึ่ง ตอนนี้ทุกอย่างทำงานหมดเลยใช่ไหม
อ่า
โอเคเรียบร้อย กระเพาะเนี่ยตัวนี้ที่ตั้งแล้วถ้ามันเฟื่อนมันจะเฟื่อนซ้ายเฟื่อนซ้ายแล้วอันนี้มันไม่เฟื่อนเราตั้งมันตรงแล้วเพราะเมื่อกี้เราลองตั้งแล้ว <laughs> แหมเบี้ยวตั้งแต่ตอนลง ไปดูนะพี่มันจะ ตัวนี้มันจะหมดมันจะเผาไหม้จนหมดหมดเสร็จมันจะขึ้นด้านบน
อ่า
นะครับ ตัวน้ำมันไม่มีอะไรเลยไม่ยุ่งยากอะไรมากแต่ติดเรื่องเดียวคือมันติดยาก
อืม
หัวมันชอบตันแต่ประเด็นคือมีวิธีการเนี่ยคือถ้าพี่ต้องการระบบนี้ไปก่อนพี่ก็เลือกใช้พี่เป่าฝุ่นหน่อยเป่าฝุ่นทำความสะอาดมันแค่นี้เอง
อืม เราได้ง่าย
ถอดได้นะพวกนี้ถอดได้พวกนี้ถอดได้จริงถอดได้ไม่ยาก ถอดได้ก็คือไขน็อตตัวนี้นะครับแล้วก็ไขน็อตตัวพวกนี้
อ่า อ่า
มันจะดึงออกมาได้
อ๋อ
ตัวนี้ก็ถอดได้พวกนี้น็อตตัวทองเหลืองนี่ขยับมาไม่ได้นะแต่พี่ถอดมันได้
อืม
นะครับข้างในน้ำมันมันจะดับมันเหมือนตะเกียงเจ้าพายุแหละ
อืม
ถ้าข้างล่างไม่ดับพี่ต้องดับนะถ้าไม่ดับพี่ดูน้ำมันรั่วนะ ถ้ามันไม่ดับไม่ได้นะ
อ่า
ถ้าใช้ไปนานมันต้องดับ
อืม
ถ้ามันไม่ดับไม่ได้เพราะว่าน้ำมันรั่วน้ำมันรั่วน้ำมันซึม มันไม่อันตรายหรอกพี่แต่แค่ มันจะร้อนข้างล่างจะร้อนเกินไปมันจะ save ตัวเองเดี๋ยวเครื่องมันจะมีถังแก๊สอยู่เนี่ยมันมีถังดับเพลิงอยู่ข้างในนะ
อ่า เนาะ
ถัง <laughs> ดับเพลิงมันจะออกมาดับ
เหรอ
มันจะออกมาดับแต่อย่าให้มันใช้อย่าให้มันใช้เลยใช้แล้วติดยากชิบเป่ง
อืม
คือถังดับเพลิงมันดับอ่ะไอ้เนี้ยติดยากมาก อ่ะพี่ดูแล้วมันจะหมดแล้วไหม
อ่า
ดูพอหมดเสร็จปุ๊บดูปั๊มติ๊กทำงาน
อ่าอ๋อเรียกอ๋อ
ปั๊บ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 
คนน้ำมันเลย
อุณหภูมิขึ้น36แล้ว
อ่า
ครับ
อ๋อ
เราเร่งได้
อ๋อมัน คือมันต้องให้ได้อุณหภูมิได้ก่อนระบบทำงานใช่ไหม
ใช่ครับนี่คือระบบอบนะ
อ่า
ผมลัดขั้นตอนพี่ไปนิดนึงลืมบอกนี่ลัดขั้นตอนไปอย่าจำอย่าเพิ่งจำ อันนี้คือลัดขั้นตอนเพราะว่าเราไปกดอบแล้วยังไม่เอาเข้าเข้าเลยยังไม่เอาเข้าออกเลย ความต่างมีแค่นิดเดียวพี่หนึ่งเอาข้าวเข้ากับเอาเข้าออกนะพี่ คือพี่ไม่ต้องกด ตัวปั๊มติ๊กอ่ะ ขั้นตอนที่ตรงนี้ไม่ต้องทำผมทำให้ดูนะดูว่าเวลามันตัดปุ๊บเห็นไหม มันตัด10 นาทีประมาณ10 นาทีแล้วมันจะดับแก๊สดับไฟก่อน นะครับ ตอนช่วงนี้มันดับไฟก่อนสมมติว่าผมดับไปก่อนแล้วนะสมมติมันดับแล้วผมปิดตัวนี้เสร็จผมปิดพัดลม เริ่มย้อนกลับไปใหม่เวลาเข้ายังไงเข้าไม่มีอะไรเลยพี่เปิดสวิตช์เหมือนเดิม
ไหน
พี่ก็ตั้งเวลา ด้วยนะต้องตั้งเวลานะเอาเข้า
ฟันขึ้น
มันขึ้นพอตั้งเวลาเสร็จปุ๊บพี่กดสวิตช์พี่กดตัวเขียว ให้ระบบมอเตอร์ตัวต้นเขาทำงาน แล้วก็พี่ก็เปิดพัดลม พอเปิดพัดลมเสร็จปุ๊บพี่ก็ปล่อยข้าวเข้าเลยครับ เทข้าวเข้าเลยตัวนี้เป็นตัวขาข้าว เวลาพี่ยกข้าวขึ้นมาเทไงจะได้ไม่หัก ปล่อยข้าวเลยตามสบาย ปล่อยไป เกต่ำสุดที่พี่จะเริ่มผมได้คือเบอร์4
อ๋อ
จนตามที่พี่ต้องการอ่ะ
สี่นี่ก็คือ400 กิโล
เบอร์4อะไร
ถ้าน้อยกว่านั้นอบไม่ได้
400ไหม พี่ มีข้าวบอกตีอย่างนั้นไม่ได้เอาตีว่า4แหละแต่อาจจะไม่ถึงตีว่า4แต่ไม่ถึงว่ะตีว่า4แต่พี่ว่าน่าจะไม่ถึงแต่ถ้าเต็มสุดเนี่ยพี่เนี่ยเต็ม
อ่า
1.2 ได้แน่นี่คนนี้นะแต่เบื้องต้นผมแนะนำให้แค่นี้พอ
อ่า อ่า
แค่นี้ก่อนนะคือลองใส่ดูก่อนข้างบนมันจะมีขอบมันอยู่ ถ้าใส่ได้ก็ใส่จนเสร็จ ใส่ตามที่พี่ต้องการ จบตัวนี้มีง่ายตรงที่ว่าระบบอะปุ่มเดียวกันทำงานไปเดียวแค่ตัดระบบ ตัวหัวน้ำมันจ่ายไฟแค่นั้นเองถ้าพี่ไม่เปิดตัวนั้นมันก็ไม่อบ ระบบเนี้ย ก็คือ ปุ่มเดียวกันกับการเอาเข้าเข้ากับเข้าออกปุ่มเดียวกัน ระบบเดียวกันหมดเลย ต่างที่ตรงนี้เดียวโยก ไปดูข้างหลังกัน พี่ไปดูข้างหลังเอากล้องไปดูข้างหลังเดี๋ยวผมโยกคันโยกปิดก่อนนะตากล้องไปดูข้างหลังก่อนไปดูข้างหลัง พี่เห็นตัวพลิกป่ะ ตอนเราเข้าอ่ะ ตอนเราเข้าเราไม่ต้องโยกเลยโยกนะ ตัวนี้มันจะไม่ทำงาน
อ่า
ตัวนี้ไม่ทำงานนะเพื่อทำงานหมดเพื่อทำงานหมดเดี๋ยวผมโยกคันโยกปล่อยปุ๊บมันจะทำงาน อันนี้ใช้ตอนปลูกข้าวกับตอนเอาข้าวออก เพื่อให้ข้าวหมุนเวียน เดี๋ยวทุบให้ใหม่ โยกจากเมื่อกี้แน่นอน ฝาครอบ เราต้องยืนก่อน เดี๋ยวผมจะให้พี่ทำเองก่อนเดี๋ยวผมจะให้พี่ทำเดี๋ยวผมถอดน็อตหลังลองดู ทุบครับต้องใช้ทุบดึงเขย่า เหมือนเดิมเลยนะครับ โอ้ต้องใส่ใช้ประแจไขเจ็บมือ แต่เป็นไปได้ผมว่าฝาหลังอะพี่ไม่ต้องใส่หรอก เพราะอะไรวะ บอกเลยเพราะสองก็คือพี่จะดูแลง่ายกว่า
เรามี ป้า
คือไม่ต้องกันหนูหรอกพี่มันเอาไม่อยู่
กัดก็กัดไปไม่มีอะไรจะกัดแล้วมีแต่สายพาน
ไม่ที่พี่ปิดมันจะกัดนะถ้าพี่เปิดมันไม่กัดถ้าประสบการณ์ผมเจอนะ มันเอาไม่อยู่ ใส่พานด้วยไหน เนี่ยพี่ก็คือเปิดไว้อะดีกว่า
อืม
เวลามันมีปัญหาพี่จะมองเห็นง่าย
อืม
นะครับ หลักการคือใช้มอเตอร์แค่ตัวเดียวในการปั่นทั้งหมด นะครับแล้วก็สับคันโยกเพื่อตัดตัวเนี้ย เนี่ยมันจะไปปั่นตัวพริกข้าวอีกทีหนึ่งเป็นตัวลดรอบการดูรักษาคือก็ใช้สเปรย์ที่ผมใช้เมื่อกี้
อืม อืม
3M ฉีดพ่นบริเวณตัวที่เป็นจุดหัวแค่นี้ ตัวนี้ผมล้างทำความสะอาดให้แล้วก็คือตัวนี้สามารถเช็คได้คือเปิดตัวนี้ เปิดดูดอกหญ้านะพี่ดอกหญ้าตัวนี้ดูดอกหญ้าดีมาก
อืม
แต่พี่จะต้องมาเปิดเอาออก ตรงจ่องตรง มีหมด5จุดเอาดอกหญ้าออกนะ นี่ตรงนี้ ช่องนี้ดอกหญ้าอยู่เนี้ย
อืม
เยอะเลยนะครับจุดที่2ตรงนี้ แต่มี4แผ่น
อืม
ซ้าย2ขวา 2
อ๋อ มันก็จะมา
ดอกหญ้าอยู่เนี้ยหลังจากอบพี่เปิดมาดูเลยผมบอกเลยดอกหญ้าพวกดอกลิเก
อยู่นี่ อืม
ดอกอะไรวะแล้วก็ดอกไอ้พุ่มพวง
อืม
อยู่รูเนี้ยบานเยอะ มันจะเยอะนะครับ
แล้วถ้ามันมีไอ้พวกเม็ดไอ้นั่นผสมเข้าไป
ไม่ได้แบบ
เม็ดผักบุ้งอะไรพวกเนี้ย
เม็ดผักบุ้งรอบเป็นบางเม็ดเม็ดเล็กถ้าเม็ดใหญ่น่าจะโดนเป่าออกข้างบน
นี่อย่างนี้เลย
ถ้าเม็ดใหญ่ไม่ออกพี่ไม่ออกไม่ออก
เนาะ ต้องผสมกับข้าวใช่ไหม
ถ้าเม็ดใหญ่ไม่ออกเม็ดใหญ่ต้องใช้เครื่องแยกหิน
เนาะอ๋อโอเค
นะโอเคประมาณนี้ระบบอ่ะต่อไปทบทวนอ่ะครับนี่ กล้องไหนเนี่ยกล้องไหนอยู่ไหนเนี่ย กล้องไหนอยู่ไหนเนี่ยกล้องนี้ถ่ายไปที่ไหนแล้ว มาครับที่2ต่อไปก็คือพี่ทำงานเอง
โอ้
อ่ะผมอธิบายไปเยอะแล้ว พี่จำได้แค่ 50% ก็ดีแล้วเนี่ย
โห เห็นแล้ว
เอาไม่มีอะไรมากเอาซ้อมจริงเลยพี่เอาข้าวใส่ ซ้อมจริงถ้าพี่เอาข้าวใส่เริ่มต้นด้วยอะไรก่อนเริ่มต้นเลยเปิดเครื่อง ก่อน พี่กดปุ่มอยู่ไหน เปิดเครื่องก่อนเลย
ไม่ได้นี่ไง
เปิดเครื่องปุ่มล่างสุดปุ่มล่าง
สุด
นะฮะ โอเคเปิดแล้วพี่ก็ตั้งเวลา เพื่อตั้งเวลาจะเอาเข้าไง คือตั้งเวลาไว้ถ้าเกิด
อ๋อกี่ชั่วโมง
ว่าทำไมต้องตั้งเวลาไหมถ้าพี่ปิดเวลาเนี่ย
อ่า อ่า
พี่จะสตาร์ทมันไม่ติด
อืม
ถ้าเกิดพี่ตั้งเวลามันจะถึงสตาร์ทติด
อ๋อปกติจะใช้แล้วแต่เราใช่ไหม
สตาร์ท แล้วแต่เราก็คือเอาเข้าไม่ถึงชั่วโมงลงพี่แต่ว่าเราก็ใส่ไปเถอะ5-6 ชั่วโมงเผื่อๆไว้
สมมติ 10
เสร็จแล้วกดตัวเขียว
ตั้งนี้ต่อ
ติดแล้ว
อ่า
ถ้าพี่ต้องการให้มันดูดดอกหญ้าด้วยพี่ก็เปิดพัดลมด้านข้าง แค่นี้ครับแล้วก็เทข้าว
ข้าว
ใช่ พอเทข้าวเสร็จแล้วนะครับผมเทข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวพี่ก็เปิดระบบมีข้าวตรงนี้
ก็คือโยกไปข้างหลัง
โยกไปหลัง ปึ๊บข้าวจะเริ่มหมุนเวียนแล้ว
อ่า
ที่ผมบอกก็คือตัวนี้ตัวพักข้าวตัวนี้ตัวอบข้าวด้านตัวท่อนี้คือตัวมีข้าวใช่ป่ะจากนั้นพี่ก็กดปุ่ม อบข้าวเปิดหัว burner หัวเผา
เนี่ยนะ
ใช่ครับ แค่นี้ มันเห็นไหมมันกระพริบมาคือ องศา C พี่ตั้งไว้ที่
อ่า
57พี่ใช้ดู57จากนั้นพี่ก็รอเวลา
อ๋อไปนั้นก็ได้ใช่ไหม
ได้ตั้งให้ตลอดมาตั้ง real time ครับ
อ๋อ
มาตั้งให้ real time เลย แต่แนะนำว่า60ไปเถอะพี่เพราะว่า60มันก็จะเร็วหน่อย
อ๋อ
ครับ
อ๋อถ้า
มันจะดันไม่ค่อยถึงหรอกมันจะดันน้ำมันมันจะดันอยู่ประมาณนัก57
อ๋อ
ต่อไปพี่ก็แค่ดูว่า เตามันติดหรือเปล่า
เราหาคลิป
นะ
เราจะหาคลิปดูกัน
ก็เดี๋ยวพี่มีตรงไหนก็ถามตรงนี้แหละก็คืออยากให้พี่สัมผัสจริงในเรื่องคลิปอะเนี่ย
ว่า
ถ้าตัวนี้ถ้ากระพริบแต่ว่าปั๊มนี้ทำงาน ดูมันจะติดเองไหม ให้มัน error ไปเลยให้มัน error ไปเลยให้มัน safety ไปเลยมันจะติด แม่งไม่ติดแล้ว เดาไม่เข้า ดูหัวไฟแดงวะ ไม่แดงอ่ะ
ไม่ได้ เออว่ะ น่าจะแดง เออว่ะ
ไม่แดง ไม่แดงขึ้น เรื่องว่าย้อนแสง เยอะ ไม่ได้ปล่อยมัน error ไปเลยได้รู้นะ เขาเรียก replay ให้มัน error ไปเลยได้รู้ว่าเวลาพี่อยู่กับพี่มันจะต้องเป็นยังไง ฮะ เออไม่เห็น แต่ปุ๊บก็ติดแล้วนี่ มันเลยหรือเปล่า นี่84เห็นไหม
อ่า
84เห็นไหม ไง84มันแจ้งเลยว่าไม่ติด พี่กดปุ่มเหลืองครับ จะดับเขาเรียก reset มันดับกดอีกที ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับจะตามไม่ติดใช่ไหม นี่นะพี่สับคันโยกตัวนี้ก่อนแล้วจะมีข้าว สับเพื่อ รู้ไหมครับไม่ให้ข้าวปล่อยลงมาที่สกรู พอถ้าปล่อยมาที่สกรูปุ๊บมันจะหนักไงเครื่องมันโหลดเครื่องมันโหลดไม่ให้เครื่องมันโหลดนะครับ พอตัดเสร็จปุ๊บนะครับพอรู้ว่าข้าวหมดแล้วมันจะมีเสียงข้าวสาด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 ไปหมดเพราะฉะนั้นหมดเสร็จปุ๊บพี่ก็ปิดพัดลม เดี๋ยว ไม่ได้ไหมกดปุ่มสตาร์ทไม่ได้ไหม
อ่า อ่า
เพราะมันค้างระบบอยู่กด
อืม
reset ก็ไม่ได้เราจะต้องดับเครื่องสตาร์ทใหม่ พี่ก็ต้องดับเครื่องก่อนครับ กดตัวแดง แค่นั้น
ระดับ
แล้วก็ดับตัวแดง เพื่อเราจะเริ่มต้น อบใหม่
อืม
เอาเริ่มต้นอบใหม่เลยครับสมมติว่าเรามีข้าวอยู่อบเลยครับ ปุ่มมันนิ่มมากพี่
เออ
ปุ่มมันนิ่มมากไม่งั้นพี่ก็เริ่มต้นเลยครับเริ่มต้นอบทำไงก่อนครับเริ่มต้น
ตั้งอุณหภูมิ นี่ตั้งเรียบร้อย
อันนี้ตั้งอะไร
อันนี้ตั้งชั่วโมง
ครับตั้งชั่วโมง
อันนี้ตั้งอุณหภูมิ
ครับ
ตั้งชั่วโมงเสร็จก็กดตัวนี้ใช่ไหมแล้วกดตัวนี้ก่อน
ลองเลยลองเลยลองเลยแล้วไงต่อ ลองเลยลองเลย
กดตัวนี้
แล้วเสร็จแล้วไงต่อ
อ๋อ ตั้ง
ขึ้น E25 ไม่มีอันนี้
ไม่มี
เห็นไหมพี่ไม่ได้กดพัดลม
อ๋อ
แต่ไม่ทันแล้ว error แล้ว กด reset ใหม่ กด reset ปิดเลยปิดแล้วเริ่มต้นใหม่แล้ว ลองสตาร์ทพี่ต้องสตาร์ทเขียวเลยกดสตาร์ทเลยกดสตาร์ทเลยก็ได้ กดเปิดระบบก่อนแล้วกดเขียวเลยครับ นี่ติด เอาติดเลยอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ครับเพราะพัดลมแล้วไฟไม่พอถ้าไฟไม่พอแต่พัดลมสตาร์ทไม่ติด โอเคงั้นก็พอได้เสร็จจากนี้ก็นี่เลยครับกดอบได้เลยครับ ทุกอย่างพี่ตั้งหมดแล้ว ใช่ครับแล้วดูว่าไฟแดงไหม ปรับหัวมันเข้มมากเลย บอกไม่แดง แดงไหม ถ้าใช้สูตรนี้น่าจะจบไม่ต้องลุ้น <laughs> มันเยอะไงถ้าใช้สูตรนี้ดีกว่าไม่ต้องลุ้นนี่ มันติดมันมีร้อนแต่ว่าผมปรับหัวเผาปรับตรงนี้ใหม่มันน่าจู้มากมันน่าจุ้มมากเลย จุ้มน้ำมันมากเลย น้ำมันมันน่าจะท่วมหน่อย มันติดอยู่ก็จับมันร้อนร้อนไม่เยอะใช้อย่างนี้ดีกว่าจบน้ำมันจะไม่ท่วม เนี่ยน้ำมันมันเยอะเลยมันน้ำมันเต็มเลย ประมาณนี้ ติดไว้กันอะไรกันนกเข้าไปไงกันนกหลุดเข้าไป ตอนที่เรากำลังเปิดหัวเผา โอเคอย่าลืมนะพี่อบแล้วเนี่ยอย่าลืมพริกข้าวด้วย ตัวพริกข้าวอยู่ไหน โอเคเดี๋ยวผมแปลภาษาให้ด้วยเดี๋ยวแปะสติ๊กเกอร์ให้ เอ้ามันกล้องนี้มันต่ำยังไงมองเห็นเหรอ
นั่งเมื่อกี้เห็นนะ
เหรอ ตัวนี้เดี๋ยวตัวพริกข้าวผมแปะให้ จริงมันต้องลงน่าจะมีอะไรบ้าง
อย่างนั้นเป็นสีเหลืองใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่ามีค่าเท่ากันพี่กดเพื่อให้เสียงดังเฉยๆไม่พี่ต้องเริ่มต้นใหม่ พี่อบข้าวอย่าลืมเปิดเลยนะ ถ้าพี่เปิดปุ๊บข้าวมันก็ นึ่ง ข้าวไหม้ ก็คือถ้าทิ้งชั่วโมงหนึ่งอ่ะข้าวมันจะเหลือมันจะร้อนข้างเดียว เดี๋ยวหาตัวแปลภาษามาให้ทีโอเค เดี๋ยวเรื่องคำถามพี่ถามอะไรเพิ่มไหม เดี๋ยวหาเครื่องพิมพ์ก่อนเดี๋ยวพี่ลองเรียนรู้ก่อนเดี๋ยวผมหาเครื่องพิมพ์ก่อน ตัดก่อนได้